สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตามทะเบียนรถมา ห้า ปี ถูกรางวัลที่ หนึ่ง รับ สิบสอง ล้าน พ่อค้าผักตามทะเบียนรถมา ห้า ปี ถูกรางวัลที่ หนึ่ง รับ สิบสอง ล้าน ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่ง หกสามเก้า สองสามห้า เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์เก้าเจ็ด หกสองเก้า เลขท้าย สาม ตัว สี่เจ็ดหก ห้าสองสอง เลขท้าย สอง ตัว แปดห้า ล่าสุดพ่อค้าขายผักเมืองโคราช ซื้อลอตเตอรี่ตามทะเบียนรถกระบะมา ห้า ปี ดวงเฮงถูกรางวัลที่ หนึ่ง รับ สิบสอง ล้าน เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสี่ นายอดุล ทรสูงเนิน อายุ สี่สิบแปด ปี พ่อค้าขายผักสดอยู่ที่ตลาดโฮมการ์เด้น จอหอ อำเภอเมือง นครราชสีมา พร้อมภรรยาและลูกเดินทางมาที่สภ.จหอ เพื่อลงบันทึกประจำวันกับร้อยตำรวจเอกจักริด นามโคตร รองสวสอบสวนสภ.จหอ หลังเป็นผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ หมายเลข หกสามเก้าสองสามห้า จำนวน สอง ใบ เป็นเงิน สิบสอง ล้านบาท จึงขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามนายอดุลเล่าว่าตนเองเป็นพ่อค้าขายผักสดมาได้ สิบ ปีแล้ว ฝันว่ารถกระบะของตนถูกไฟไหม้หลายครั้ง และได้ซื้อเลขทะเบียนรถกระบะของตนเอง เลขทะเบียน สองสี่สามห้า มา ห้า ปีแล้ว และงวดนี้จะซื้อเลขท้าย สี่สามห้า ไว้ทุกรอบ จนมารอบนี้ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งรับ สิบสอง ล้านบาท เมื่อรู้ว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่ง รู้สึกดีใจมาก และได้แจกผักที่ตนลงทุนมาวันละหมื่นกว่าบาท แจกฟรีให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา และพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่อง ตนยังเล่าอีกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะยึดอาชีพขายผักเหมือนเดิม ส่วนเงินที่ถูกรางวัลจะเอาไปปลดหนี้ รวมทั้งแบ่งเงินไว้ทำบุญ และเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ